สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่ที่เมือง Braunschweig นะคะ รัฐนิเดอร์ซักเซนนะวันนี้อยู่คนเดียวนะคะนี่ นะ อันนี้มาทริปนี้ทริปตามรอยระลึกถึงอดีตนะคะ เพราะว่าเมืองนี้มีความสำคัญกับชีวิตของอีฉันมากเลยนะคะ มันอยู่ในความทรงจำมาอยู่ในที่ระลึกนะคะ นี่ก็เลยพามาสถานที่แรกนะคะ นี่คือโรงเรียนนะคะ โรงเรียนที่เคยมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเมื่อปี 2003 นะคะ เนี่ยโอ้ดูสิอดีตการ 10 กว่าปีแล้วเนาะ2003นี่กี่ปีแล้วว่า20 19 ปีแล้วเหรอ โอ้ my god แต่ตอนมาเรียนที่โรงเรียน ตอนที่มาเรียน โรงเรียนนี้ก็ไม่ค่อยมีความสุข happy เท่าไหร่นะ ถ้าบอกความตรงๆเนาะเราแบบไม่ค่อยมีเพื่อนที่โรงเรียนเข้ากับคนอื่นก็ไม่ค่อยจะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้แม่น้ำโอคานะคะ แม่น้ำโอคาไหลผ่านบริเวณรอบเมือง Braunschweig อาจจะมาเล่าเรื่องโรงเรียนต่อเนาะเราก็แบบว่า ตอนนั้นเราก็ไม่ค่อยมีเพื่อนเป็นคนเยอรมันตั้งที่เราก็แบบอุ๊ยผู้ชายหล่อๆแต่เราแบบเราไม่ค่อยสนิทกับเขาอะเราเข้าหาเขาแบบยากเนาะเราแบบคือแบบว่าเราก็แบบเราก็เข้ากับเขาไม่เป็นเข้ากับเขาไม่ถูกแล้วเราก็ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเข้าใจไหม เราจะมาเป็นตุ๊ดแตกสาวมันก็กระไรอยู่เนาะสมัยนู้นเนาะ <laughs> ทั้งๆที่ใจลึกๆเราก็อยากแบบว่ามีเพื่อนเป็นผู้ชายหล่อๆเยอะๆอะไรเงี้ยเนาะแต่เรื่องจริงมันตรงกันข้ามเลยนะเราแบบว่าโอ้มันคนละแบบอะค่ะ <laughs> มันไม่ใช่แบบที่คิดไว้เนาะบางทีก็โดดเรียนไปเรียนแล้วไม่มีความสุขแบบว่า เราไม่มีเพื่อนที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยน่ะ เราแบบว่าเราไม่รู้สิ ทั้งๆที่จะว่าเขาเป็นคนไม่ friendly ก็ไม่ใช่นะเขาก็ friendly แต่แบบว่า เขาไม่ได้แบบอะไรอะไม่เหมือนคนไทยอะค่ะ อันนี้ย่านที่อยู่บริเวณนี้ จะชื่อว่าย่านมักนี่เฟียเทลนะคะ มันจะมีร้านบาร์ร้านอะไรต่างๆนะ เดี๋ยวจะพาเดินไปเลาะไปดูนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีบาร์ร้านนั่งต่างๆ มากมายบรรยากาศดีมากนะ เป็นย่านเก่าแก่ย่านหนึ่งของเมือง Braunschweig นะคะ ดูสิเลิศไหมล่ะ บรรยากาศดีมาก นี่นะคะ นี่นะคะโบสถ์น่าชื่อว่าโบสถ์มักนี่นะคะ โบสถ์นี้เมื่อตอนเรียนอยู่ที่เนี่ยเนาะเวลาคริสต์มาสทีเขาใช้โบสถ์นี้นะมาตอนแบบว่ามาจัดทางพิธีทางศาสนานะพวกนักเรียนเขาก็จะมาแบบว่ามารวมตัวกันที่โบสถ์นี้นะคะจำได้เลย แล้วมีครั้งหนึ่งแบบว่าเราก็เริ่มรู้จักคนคนก็เริ่มแบบเริ่มสนิทขึ้นมานิดนึงนะ แต่ก็ยังไม่สนิทมากกันนะเราก็มีเหตุความทรงจำดีๆนะแบบว่าพิธีทางศาสนาพิธีตอนช่วงคริสต์มาสมันเสร็จแล้วใช่ไหมล่ะเราเดินกลับบ้านไอ้พวกแบบว่า เพื่อนๆในห้องผู้ชายนะว่ากลุ่ม6-7คนมันก็เรียกเรา มันก็เรียกชื่อเราตะโกนเราก็เดินไปคนเดียวเราจะเดินกลับไปแล้วล่ะ เพราะเราก็ไม่มีอะไรทำอุ้ยเราก็ไปไปเธอเราไปดื่มไปดื่ม Glühwein มันก็ Glühwein เครื่องดื่มของเยอรมันช่วงคริสต์มาสอะเนาะ ไวน์อุ่นนะคะโอ้ยชวนเราไปตลาดคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยน่ะเราก็มีความสุขแบบอุ้ยตายแล้วเขาก็แบบโอเคกับเราเนาะเราก็ปลื้มปิติปลื้มใจว่าเขาเขาก็แบบว่า เขาเห็นเขากลัวเราเหงาอะไรเงี้ยนะคะเราก็เป็นเหตุการณ์ประทับใจเหตุการณ์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดิน รอบๆบริเวณโบสถ์ชมนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆตรงนี้สวยมาก อันนี้มีหินแขวนอยู่ด้วยนะคะเนี่ยไม่เคยสังเกตเห็นเลยนะ เขาบอกว่าถ้าหินเปียกก็แปลว่าฝนตก ถ้าหินแกว่งไปแกว่งมาก็มีพายุนู่นนี่นั่นนะอันสุดท้ายนี่น่าสนใจที่สุดนะคะ เขาบอกว่าถ้าก้อนหินเนี่ยแบบว่าชี้ขึ้นทางข้างบนทางท้องฟ้านี่ก็คือโลกเราจะพังสลายนะคะ ประโยคสุดท้ายเนี่ย เก๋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  Wetterstein นะคะหินพยากรณ์อากาศนะคะ บรรยากาศดีไหมคะทุกคน อันนี้บ้านหลังบ้านนี้เอียงๆนะคะดูสิ บ้านหลังนี้จะเอียงๆหน่อยนะคุณ บรรยากาศดีมาก สวยงามมาก ตึกรูปทรงแปลกๆที่อยู่ข้างหน้านี้
Mein Controller, ich kann alles steuern, nur von Controller.
ผู้ชาย หล่อ ตึกรูปทรงแปลกๆที่อยู่ข้างหน้านี้ชื่อว่า Happy Lizzie House นะคะ Happy Lizzie House นะ Lizzie ตั้งชื่อตามสถาปนิกที่ออกแบบตึกนี้นะคะ ชื่อว่าเจมส์ลิซซี่หรืออะไรนั่นแหละเป็นคนอเมริกานะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คือเป็นตึกสำนักงาน ทั่วไปนะคะ Lizzie House ที่เห็นข้างหน้านี้ก็คือวัง Braunschweig นะคะ วังสมัยก่อน ผู้ปกครองนะขุนนางผู้ปกครองนคร ของแคว้นอาณาจักร Braunschweig เนี่ยเขาก็มาอยู่วังนี้นะคะ สมัยก่อน Braunschweig เนี่ยก็คือเมืองหลวงของแคว้นที่ชื่อเดียวกับเมืองนี่แหละค่ะ Braunschweig เนาะก็เป็นแคว้นแคว้นหนึ่งเล็กๆ ซึ่งพังไปในสงครามโลกครั้งที่สองเนาะเมื่อตอนที่สมัยมาเรียนมันยังเป็นสวนอยู่เลยนะ ตอนนี้ข้างในมันเป็นห้องสมุดแล้วก็เป็นห้าง แล้วก็มีส่วนที่เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะส่วนหนึ่งเล็กๆเนาะ อันนี้ก็ศาลาว่ากลางเมืองของ Braunschweig นะคะ Musik นี่นะคะ มีดนตรีให้เล่นให้ฟังน้องก็ล้อหรอ Musik im Stadtgarten
Sometimes I give myself the creeps.
เลิศมากเลยอ่ะ มีดนตรีให้ฟังฟรีๆนะ ดู สิ
Sometimes my mind plays tricks on
โอ้น้องก็หล่อ
Okay, setting up. I think I'm cracking up. Am I just paranoid? Am I just stoned?
โอ้ยผู้ชายหล่อเชียว นี่นะคะบัวผลัดสวยไหม นี่นะคะ Braunschweig นะสัญลักษณ์เมือง Braunschweig ก็จะเป็นสิงโตนะคะ สิงโตนี่คือเป็นที่มาจาก ท่านไฮริชเดอะเลเวอร์นะเฮนรี่เดอะไลออนนะคะ เป็นฉายาประจำตัวท่าน ท่านเป็นคนที่ บุคคลที่มีชื่อเสียงเป็นผู้เจ้าครองนครนะคะ ของซากเส้นนะคะ ยุคแรกๆสมัยเมื่อพันปีก่อนนู่นนานมานานมากแล้วนะคะ ท่านก็เป็นคนแบบว่าสร้างเมือง Braunschweig ให้มันสวยงาม ท่านเป็นคนแบบว่าเป็นผู้มีอะไรล่ะ ผู้มีความสำคัญต่อเมืองนี้มากๆเลยนี่คือเป็นปราสาทนะคะ เป็นปราสาทที่ท่านสร้างทั้ง ที่สร้างไว้ในสมัยตอนที่ท่านยังอยู่นะคะอันนี้คือปราสาทเนาะ อันนี้ปราสาทยุคแรกเลยวังที่พาไปชมเมื่อกี้อันนั้นคือบอกว่าเป็นยุครุ่นใหม่ๆแล้วนะคะ อันนี้ก็โบสถ์นะคะ โบสถ์โดมนะโบสถ์หลักของเมือง Braunschweig นะคะ ตอนนี้มันปิดหมดแล้วนะคะ ตอนนี้มันเวลาประมาณจะทุ่มหนึ่งได้ละมั้ง อันนี้ก็บริเวณย่านกลางเมืองนะคะ ร้านค้าก็เริ่มปิดแล้วนะทุ่มหนึ่งแล้ว เห็นไหมก็ยังมีความเก่าแก่หลงเหลืออยู่นะคะ ก็ไม่ได้พังสงครามโลกหมดซะทีเดียวอ๋อดูนะมันแก้ผ้าอะไรอยู่ข้างบน มีน้ำพุก็สวยงาม เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนู้นกันนะคะ โอ้ตึกนี้ก็สวยงามนะนี่ ดูสิโอ้ร้านนั่งดื่มเยอะแยะมากเลยเยอะกว่าสมัยก่อนอีกอะสมัยก่อนก็มันก็เยอะแล้วนะเดี๋ยวนี้โอ้โหดูสิ ทำสวยมากเลยดูสิเป็นแบบเป็น beach นะเป็น beach bar ตรงนู้นน่ะ เอ้ยเก๋ๆดูสิดูดีขึ้นกว่าสมัยก่อนที่ตอนที่ฉันมาเรียนเลยนะนี่ คือมันดูดีขึ้นเรื่อยๆนะไม่มีร้านสวยๆอะไรโผล่ขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยนะ แต่เดี๋ยวจะพาไปดูโรงเรียน Volkshochschule นะคะ ที่ดิฉันเคยมาเรียนภาษาเยอรมันจนสอบผ่าน B1 <laughs> จะพาไปดูจะพาไปดู อันนี้ Altstadtmarkt นะคะ Altstadtmarkt ก็คือลานจัตุรัสกลางเมืองนะคะ ปกตินะคะ Altstadtmarkt ก็ต้องมี Rathaus นั่นคือเป็น Rathaus ศาลาว่ากลางเมืองอันเก่านะคะ ที่พาไปดูตอนแรกอันนี้คืออันใหม่นะ อันนี้อันเก่ายุคตั้งแต่ยุคกลางเลย นี่ก็มีน้ำพุเอ้ยบ่อน้ำ อู้ร้านนงล้างดื่มสวยๆเนาะ เก๋ๆเลิศมากเลย นะคะบรรยากาศรอบๆ นี่นะคะลวดลายบ้านสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ ข้างหน้านี่คือ Volkshochschule นะ สถานที่ที่ฉันมาเรียนภาษาเยอรมันตั้งแต่ A1 จนถึง B1 แต่ชั้นที่ฉันเรียนสมัยก่อนมันไม่เรียก A1 มันจะเรียก Grundstufe Mittelstufe อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สอบสอบสอบไปเดียวมันก็ได้ข้อได้ Mittelstufe อะไรไม่รู้แต่มันคือเปรียบเทียบได้ B1 นะ ตอนมาเรียนภาษาที่นี่นะชอบสนุกมากคือตอนเช้าเราไม่อยากไปโรงเรียนเนาะอย่างที่เล่าให้ฟังไปเรียนแล้วมันไม่มีความสุขอะ แบบแต่ตอนแบบตอนบ่ายเรามาเรียนภาษาช่วงบ่ายเนาะ ตอนเช้าเราไปโรงเรียนปกตินะคะ4-5 ชั่วโมงตอนบ่ายเราก็มาเรียนภาษา3 ชั่วโมงหรืออะไรเนี่ยแหละประมาณเนี้ย3-4 ชั่วโมงสนุกมากคือเป็นเพื่อนต่างชาติแล้วมันเข้ากันได้ดีเข้าใจไหมต่างชาติกับต่างชาติด้วยกันมันก็แบบว่ามันคุยกันรู้เรื่องอะมันเข้าใจดีแล้วมันสนุกอะแล้วก็เจอคนไทยในชั้นเรียนด้วยคนหนึ่ง มันเรียนสนุกมากเลยแล้วเราก็ชอบไม่เหมือนแบบแล้วเราก็เข้าใจดีตอนก่อนมาเยอรมันเราก็เคยเรียนภาษาเยอรมันมาแล้วนะคะ ตอนปวชเนาะเรียนมา3 ปีแต่รู้สึกว่า คิดว่าตัวเองเข้าใจมาตลอดแต่เรามาเรียนนี่เอ้าเราไม่เข้าใจมันเลยเหรอเรารู้สึกว่าเราเพิ่งมาเข้าใจที่เนี่ยน่ะเออแล้วครูก็สอนดีแล้วเราสนุกตอนเช้าไม่อยากไปโรงเรียนแต่ตอนบ่ายชอบมากเราสนุกแล้วเราเพื่อนแบบเรา happy น่ะเราเรียนมีความสุขมากแล้วเราก็ชอบแล้วเราก็เข้าใจทุกอย่างดีมากเลยนะ มันก็เป็นจุดต้นกำเนิดที่เราชอบเรียนเยอรมัน ต่อต่อมาเรื่อยนะคะ กลับไปเมืองไทยเราก็ไปเรียน ปอตรีเนาะ ปอตรีเอกเนาะเอกภาษานะคะที่นี่นะคะ ห้องเรียนห้องนี้เลยนี่นะคะประตูทางเข้านี่เนาะ อันนี้นะประตูทางเข้าแล้วก็ห้องเรียนฉันห้องนี้เลย เรียนคอร์สอะไรก็เจอแต่ห้องนี้นะไม่รู้เป็นอะไรถูกชะตากับห้องนี้มากเลยเนี่ยเข้าประตูปุ๊บเลี้ยวซ้ายขึ้นมาเนี่ยจำห้องเรียนได้เลยนะคะ ถูกชะตากับห้องนี้มาก R1 R2 อะไรก็เรียนแต่ห้องนี้ เออ นั่นน่ะ ตอกที่อยู่ตรงข้างหน้าที่เห็นอันนั้นก็ย่านขายกีนะคะ แบบย่านแบบอย่างว่าเนาะ อายุ 18 ก็คือเดินเข้าไปด้าน
Braunschweig, ich will euch hören! One, two, three, four!
Ich wünsche dir noch einen schönen Abend. Falls du morgen hier seid, dann schreibt euch in der Gießen oder hier. Ja, dann kann man mal connecten.
Schon gar nicht schlecht für den Anfang. Lasst euch nochmal vor, okay?